สวัสดีครับพบกับช่อง ผู้บ่าวตั้มนะครับผมวันนี้สิมา อาการของรถนะครับก็คือเร่งไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้เราถอด ฝาครอบสายพานเลยครับผม ทำการถอดเลยครับผม ก็จะมีเบอร์8 2ตัวนะครับแล้วก็ หกเหลี่ยมนะครับผม หกเหลี่ยม ครับ นี่ สาเหตุน่าจะเกิดจากสายพานขาด ดูสภาพ ดูจากการละ ต่อไปเราถอดฝาครอบเบอร์8ออกนะครับผม ครับผม หยุดบ่ ครับเรามาดูสภาพสายพานนะครับนี่ครับ สายพานมีรอย ฟันแตกนะครับ แล้วก็บินใยนะครับผม ตัวคลัตช์หลังก็โยกได้นะครับ ก็เป็นเศษฝุ่นของสายพานนะครับ
นี่สายพาน
นี่ครับรอยแตกครับผม นี่ครับอาการรถไม่มีแรงครับผมบิดยังไงก็ไม่ไปครับ นี่ครับสาเหตุเกิดจากสายพานนะครับ สายพานแตกนะครับผม เราทำการ ถอดออกมาเปลี่ยนใหม่นะครับผม ต่อไปเราจะมาถอดน็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แบบไม่ใช้บล็อกลมนะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 17 นะครับผม แล้วก็เอาลูกบล็อกไปค้ำนะครับผม ค้ำกับ แล้วก็ขันออกครับผม จะมีจุดค้ำอยู่ครับ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับ จะเป็นเฟืองเล็กๆนะครับ ค้ำ เราต้องค้ำจุดที่หนาที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้แข้งไม่แตกนะครับผม อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมนี่ครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยครับ นี่นะครับสภาพสายพานนะครับผม เละเลยครับผม แล้วก็ถอดชุดชามออกมานะครับผม ก็ตรวจเช็คสภาพของเม็ด ถ่วงน้ำหนักนะครับนี่ครับ ก็จะมีแค่3เม็ดเองนะครับผม ซึ่ง แต่ก่อนทำแรงหรือเปล่านะครับผมนี่ครับ เป็นเหลี่ยมเลยครับผมทำให้ ออกตัวนี้ อาการน่าจะเป็นอาการกระตุกนะครับผมเนี่ย เราจับเปลี่ยนใหม่เลยครับซื้อมาใหม่เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอาการ รถไม่มีแรงนะครับ ออกตัวกระตุกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ